เดี๋ยวพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะครับ สวยจริงๆ คันนี้นะครับ เป็น Toyota Sport Rider นะครับ ปี 2000 ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 4 wheel นะครับ ขับ 4 สายลุยแคมปิ้งนะครับ เข้าป่าขึ้นเขา หรือใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเลยนะครับ สวยมาก คันนี้เป็นเครื่อง 5L นะครับ 3,000 สีสันเต็มนะครับ ผมให้ 95% เลย สวยเงาทั้งคัน ตัว Airbag Limited นะครับ 4 wheel สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ ยางครอบฝาอะไหล่นะครับ สวยมาก ไม่มีริ้วรอยเลย ตัวนี้นะครับ ได้ยาง Bridgestone ยางใหม่ปี 2024 นะครับ ดอกลึกๆ ยางเกรด A นะครับ ใช้งานยาวๆเลย ราคาที่ขายนะครับ 129,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ทั้งรถครอบครัวสายลุย แคมปิ้งนี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ภาษี 69 ใช้งานยาวๆเลยปีหน้า เดี๋ยวมาดูภายใน ภายในเดิมๆหมดเลยนะครับ เบาะเดิมทุกอย่าง พวงมาลัยสวย เกียร์ธรรมดา 4 wheel ใช้งานได้ครบนะครับ คอนโซลสวยหมด แผงประตูสวยนะครับ ฟิล์มเพิ่งติดมาใหม่ ใช้งานยาวเลย เดี๋ยวดูเบาะแถว 2 นะครับ เช่นเดียวกัน สวยมากนะครับ เดิมๆหมดเลย เบาะแถว 3 เช่นเดียวกันนะครับ แอร์มี 2 ตอนหนาวทั้งคัน รถภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีกลิ่นอับ เดี๋ยวมาดูคัสซี คัสซีก็เป็นเนื้อเหล็กนะครับ แห้งๆ สวยๆ ไม่มีสนิม เดี๋ยวพามาชมส่วนของท้ายรถนะครับ อันนี้เป็นหมวกเดิมนะครับ ร่องน้ำเดิม น็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะครับ ร่องน้ำเดิมๆ หมวกเดิม พื้นที่ข้างหลังสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีคราบสิ่งสกปรกเลย สวยหมดเลยนะครับ ในราคาแค่ 129,000 บาทนะครับ ระบบไฟติดครบหมดนะครับ รถสตาร์ทที่เดียวติด เครื่องเดินนิ่งๆเลย วิทยุใช้งานได้ครบนะครับ ยังเป็นเทปคัสเซ็ตนะครับ เดิมๆเลย แล้วก็เสาอากาศใช้งานได้ บอกเลยว่าคลาสสิกมาก แอร์หนาวนะครับ เปิดอยู่แค่ตรงกลาง แอร์มี 2 ตอน ปุ่มแอร์หลังควบคุมโดยตัวนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมด เดี๋ยวพามาดูส่วนของห้องเครื่องนะครับ อันนี้เป็นเลขไทม์เดิม สติกเกอร์เดิมโรงงาน น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยขยับนะครับ ลอนเดิมๆหมด รถบอดี้เดิมหมดนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ตัวนี้เป็นเครื่อง 5L 3000 นะครับ แผ่นเพจเดิมอยู่ครบหมด ฝากระโปรงเดิมนะครับ ตาโตโยต้า รถสวยนะครับ สวยมากคันนี้ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ รถครอบครัวสายลุยคันนี้สภาพดีมากนะครับ บอกเลยว่าหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ ราคาที่ขาย 129,000 บาท ดูรถพระราม2 กทม ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยครับ